สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแล้วครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 เวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยแล้วครับผม สำหรับเจ้าบ้านครับทางด้านเรอัลมาดริดครับขณะนี้ก็รั้งอันดับ1ของตารางคะแนนลาลิก้าสเปนครับมีอยู่ 84 แต้ม ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกทีมเยือนครับ อยู่อันดับ 2 ของตารางคะแนนบุนเดสลีกามีอยู่ 69 แต้มครับ สำหรับการเจอกันในนัด แรกครับที่บ้านบาเยิร์นมิวนิกครับก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับที่บุกไปเสมอมาได้ครับ2-2ครับ ก็นัดนี้ก็ มาดูกันครับว่าใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ สำหรับแฟนๆที่เข้ามารับชมครับก็สามารถ ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับในช่องคอมเมนต์ครับว่าคู่นี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับแล้วก็ใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ ก็มาลุ้นแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจ นักเตะทั้งสองทีมนะครับ เอาครับผู้ตัดสินกำลังจะเป่าเริ่มเล่นครับ ครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครับเป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับจะบุกจากซ้ายมาขวาในขณะที่ทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกจะบุกจากขวามาซ้ายครับ บอลขึ้นมาวาเวเด
Will exert
ออกขวามาคาบาคาว
space.
เริ่มเกมมาก็เติมสูงเลยครับไหลมาตรงนี้ที่จูดเบลลิงแฮม จูดโอ้โหมีทางด้าน กอริสกาครับแย่งบอลเอาไว้ได้ครับนอยเออร์ก็เปิดขึ้นหน้ามาเลยตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านนาโช ลูดิเกอร์ครับ ออกซ้ายมาคามาวิงกา กระชากมาเองตรงนี้แล้วก็ยกให้มาวินิซิอุสจูเนียร์ตรงนี้ก็ผู้ตัดสินจับว่าวินิซิอุสอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าครับ เช็คลายกันได้ดีครับทางด้าน คู่เซนเตอร์ของทางด้านบาเยิร์นมิวนิก ครับนอยเออร์เปิดขึ้นหน้าไปตรงนี้แฮร์รี่เคนหม่งชงมาก็ยังไม่ถึงครับ บอลมาเข้าทางโรดิโกเล่นกับทางจูดเบลลิงแฮมออกซ้ายมาวินิซิอุสจูเนียร์ฝากมาจูดเบลลิงแฮม จูดพาบอลไปเองตรงนี้ก็มีทางด้านโคมันนะครับไปสกัดเอาไว้ได้ ครับ แซนาบี้ฝากมากอเรสกา ย้อนคืนมาครับคิมินแจออกซ้ายมาครับที่เดวี่ ฝากต่อมาตรงนี้ก็ยังไม่ถึงแซนาบี้ครับ โรดิโกเล่นมาจูดครับจูดจะไหลช่องนี้ก็ยังไม่ผ่าน ครับกอเลสกามาที่มูเซียล่าไหลมาสวยตรงนี้แฮร์รี่เคนก็ยังไม่ผ่านลูดิเกอร์ครับ โอ้เป็นบอลของทางด้านเรอัลมาดริดครับได้เซตขึ้นมาบ้างครับ จูดเบลลิงแฮมยกไปเลยตรงนี้ ก็ยังไม่ถึงครับ นอยเออร์ นาโชฝากมาตรงนี้วาเวเด้ออกขวามาคาบาคาว เปิดไปเลยครับที่โรดิโกวนมามีคิมเบนเจอาระหนีมาได้ตรงนี้กอเลสกาก็ไปแซะบอลได้อยู่ครับ ครับซานาบี้จะไปเร็วก็ยังไปติดชัวเมนี่ครับ ชัวเมนี่ฝากมาเบลลิงแฮมโอ้ทางซ้ายว่างครับคามาวิงกาเติมมาตรงนี้ตัดเข้าในมาตรงกลางว่างแล้ววินิซุสจูเนี่ยได้ซัดด้วยขวาโอ้โห1-0ครับทางด้านเรอัลมาดริดครับ ยิงประตูขึ้นนำให้กับทางเรอัลมาดริดไปแล้วครับในนาทีที่ 20 เท่านั้นครับโอ้โหเนี่ยครับคนเดิมครับ วินิซุสจูเนี่ยครับยิงไปทั้งเย้าและเยือนครับ โหยิงบาเยิร์นมิวนิกไปทั้งขาไปและขากลับครับ ต้องชมคามาวิงก้าครับบอลขึ้นมาที่จูครับออกซ้ายไปที่คามาวิงก้าครับหลุดมาเลยครับตรงนี้ ตัดเข้าในมาตรงนี้ครับหลอกทางด้านคิมิดได้ครับฝากมาที่วินิซุสตรงนี้บริเวณ กรอบเขตโทษครับโหได้ปั่นด้วยขวาครับ นอยเออร์ก็หมดสิทธิ์เซฟแล้วครับตรงนี้ ครับนับ1แล้วทางด้านเรอัลมาดริดครับสกอร์รวมตอนนี้ก็เป็น3-2แล้วครับ มาดูกันต่อครับคิมินแจฝากมาที่ ไดเออร์ เล่นมาครับคิมินแจ ออกซ้ายมาครับเดวี่ ไหลมาตรงนี้ที่แซดนาบี้ ก็บอลยังไม่ถึงครับยังมาเข้าทางนาโช เล่นกับทางชัวเมนี่ครับจ่ายยัดมาเลยตรงนี้ มาเอาแล้วหลุดมาสวยอีกแล้วครับทางด้านวินิซิอุสมีทางด้านคิมิดครับไปแซะมาได้ครับ บาเยิร์นบอลขึ้นทางโมเซล่าจะเล่นตรงนี้ก็ยังไม่ถึงแฮร์รี่เคน โทนี่โค้ชยกไปเลยครับตรงนี้โรดิโก้เอาบอลลงได้สวยแล้วซัดด้วยขวาตรงนี้โอ้โห ไม่เข้าครับโอ้โหหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับทางด้านโรดิโก้ครับ เดี๋ยวต้องดูครับเนี่ยจังหวะยกของโทนี่โค้ชโอ้โหลูกนี้หลุดไปเลยครับแต่ว่า โอ้โหบอลหลุดออกนอกกรอบไปนิดเดียวครับทางด้านโรดิโก้ครับ โอ้ต้องชมทางด้านโทนี่โค้ชครับยกมาตรงนี้ครับหลุดทั้งแผงครับ นอยเออร์ครับสาดขึ้นมาเลยครับทางด้านแฮร์รี่เคนโหม่งชงมา ก็ยังเล่นไม่ได้ครับทางด้านแดนหน้าของทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้เรอัลมาดริดครับคุมเกมได้หมดแล้วครับ คาบาคาว ยกไปตรงนี้ ยังมีคิมินแจครับ ออกขวาไปที่คิมิด เล่นมา มุลเลอร์ตรงนี้ครับ มุลเลอร์ไหลต่อมาโมเซล่ามีขวางอยู่3ด้านยังฝั่งมาได้ที่แฮร์รี่เคนออกขวาไปที่คิมิดครับ คิมิดบนมาก่อนตรงนี้ยังเปิดไม่ได้ครับและหักข้อมาตรงนี้ก็เลสกาได้มงเสยมาเข้าทางแซนาบี้ และไปเสียบอลแล้วครับ ครับโคมัน ยัดมาตรงนี้ก็ยังไม่ถึงมูเซล่าครับครับมาดูบอลส่วนของด้านมาดริดบ้างครับ จูดเบลลิงแฮมเล่นมาวินิซิอุสรอเพื่อนเติมครับคามาวิงกาเติมมาแล้ว ไหลมาวินิซิอุสจูเนียร์ ยังไม่ไปไวครับย้อนคืนมาโทนี่โค้ดเล่นมาคามาวิงกาครับไหลทะลุช่องมาตรงนี้สวยอีกนะครับ แล้วยังมีไดเออร์ครับที่เคลียร์ออกไปก่อนครับยังเป็นบอลทุ่มของด้านมาดริดครับ คามาวิงกาวิ่งมาตรงนี้ให้มาวาเวเด้ ไปเสียบอลตรงนี้ครับ แซนอาบี้ ย้อนคืนมา เดวี่ เปิดขึ้นหน้ามาเลยครับแฮร์รี่เคน บอลยังมาเข้าทางแซนอาบี้ครับฝากไปกอเลสกา ยัดมาเลยครับแฮร์รี่เคน นะครับ ไดเออร์ครับยังเคลียร์ไว้ได้ครับเปิดมาตรงนี้ ก็ มีทางด้านโทนี่โค้ชครับเก็บเรียบครับทางแดนกลางวันนี้ โรดิโก้ฝากมา จูดย้อนขึ้นมาก่อนครับชูอาเมนี่แล้วก็ยกไปตรงนี้อีกแล้วครับโอ้โหยังมาเข้าทาง นอยเออร์ครับ โอ้เนี่ยครับผ่านไป ครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้านมาดริดครับ ของเกมได้หมดแล้วครับแล้วก็ทำตัวขึ้นนำไปก่อน1-0ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าครึ่งหลังทางด้านบาเยิร์นมิวนิกจะปรับแผนมาแบบไหนครับถ้าชื่นชอบเป็นไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ ครับคิมมินแจฝากมาที่ไดเออร์ตรงนี้ เล่นมาที่คิมิครับ มูลเลอร์ ย้อนคืนมามูเซล่า วนมาก่อนครับ ออกขวามาตรงนี้คิมิด ครับเติมมาสวยครับทางด้านคิมิด เล่นมา มุลเลอร์ฝากเข้าในมาครับกอเลสกา ย้อนคืนมาแซดาบี้ครับ เล่นกับทางคิมิครับมูเซล่าตัดเข้าในมาตรงนี้เล่นมาที่แฮร์รี่เคนพลิกได้ซ้ายตรงนี้ซัดโอ้โห บอลยังไม่ตรงกรอบครับโอ้ตรงนี้แฮร์รี่เคน เกือบไปครับ เนี่ยครับบอลของแฮร์รี่เคนพลิกมาเข้าซ้ายแล้วตรงนี้โอ้โห ถากเสาไปนิดเดียวครับทางด้านแฮร์รี่เคนโอ้โหเกือบตีเสมอได้เหมือนกันครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิก ครับลูนินเล่นสั้นไปที่นาโชครับ ฝากมาวาเวเด้ครับย้อนคืนมานาโช ออกขวาไปที่ คาบาคาวยกมาตรงนี้ครับโรดิโก้หลุดมาแล้วแต่ก็ยังไม่ผ่านคิมินแจครับโอ้โหทำได้ดีครับคิมินแจมาตรงนี้ ครับแซนนาบี้ มูเซียล่าก็ยังไม่ผ่านโทนี่โค้ด คาบามินกา ฝากมาตรงนี้วินิซิอุสจูเนียร์ครับ เล่นมาที่โรดิโก้ไปจับบอลห่างตัวครับ ครับบาเยิร์นจะสวนขึ้นมาบ้างครับแซนนาบี้ เล่นมากอเลสกาฝากมาครับมูเซล่า เล่นกับกอส ครับโทมัสมุลเลอร์ได้ซัดไกลตรงนี้ก็บอลยังไม่ผ่านมือของทางด้านลูนินแล้วครับ เน้นย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับผมการแข่งขันจริงก็จะเตะกันในคืนวันพฤหัสบดีที่ 9 พฤษภาคม 2567 เวลาตี 3 ตามเวลาประเทศไทยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม นะครับหลุดมาสวยอีกแล้วครับคาบาคาวยังรอเพื่อนเติมอยู่ครับเปิดมาตรงนี้ก็ยังไปติดแซนาบี้ครับเป็นบอล เตะมุมของด้านบัตลีครับ เหมือนจะเป็นเตะมุมครั้งแรกของเกมด้วยนะครับเนี่ย โทนี่โค้ดเล่นสั้นมาครับชัวเมนี่ ย้อนคืนโทนี่โค้ดเดบบรรจงเปิดตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านครับเดวี่ชงมาที่แซดนาบี้ตรงนี้ก็ปล่อยออกแล้วเป็นบอลทุ่มของด้านเลี้ยวมาลิก ครับโทนี่โค้ดทุ่มให้วาเวเด้ครับ มาที่โค้ดครับคึงมาฝากมาคาวาคาวครับ เล่นมาตรงนี้ครับโทนี่โค้ดครับ ไปสุดเส้นแล้วแล้วเปิดตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านโทมัสมุลเลอร์ครับ คาบาคาวจะทุ่มไกลตรงนี้ครับฝากมาโทนี่โค้ดอีกแล้วมงชงมาชูอาเมนี่พักมาตรงนี้เล่นมาวาเวเด้ครับวาเวเด้จ่ายออกมาขวาสวยแล้วคาบาคาวมีพื้นที่แบบนี้ซัดด้วยขวาโอ้โหจูดเบลลิงแฮมครับ โอ้โหตรงนี้ทำกันสวยครับทางด้านมาดริดครับโอ้ตะบันเต็มข้อครับ โอ้โหนี่ครับยิงได้ครับทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับในถิ่นเบอร์นาบิวครับ โอ้โหเนี่ยครับ เงียบทั้งเกมครับบทจะมาแล้วครับจูดเบลลิงแฮม ดูเนี่ยครับวาเวเด้จ่ายตัดหักข้อมาตรงนี้แล้วก็คาวาคาวครับเปิดเข้ามาที่จุดนัดพบครับจูดเบลลิงแฮมก็ฮาร์วเล่ตามน้ำไม่จับเลยครับ ดูเนี่ยครับโอ้โห นอยเออร์ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับโดนยิงจ่อแบบนี้ครับ
Real Madrid themselves a two-goal cushion. That second goal has given
ครับ
so much
โหไม่มีอะไรจะเสียครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับต้องบุกแล้วครับ
add to their
ประตูรวมครับโดนหนีห่างไปเป็น4-2ครับ ครับจูดเบลลิงแฮมหลุดมาอีกแล้วตัดเข้าในมาวินิซิอุสพักแล้วก็ซัดโอ้โห3-0ครับ อุบทจะเสียก็เสียง่ายๆครับทางด้านบาเยิร์น โอ้มีลุ้นแฮตทริกแล้วครับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ครับทำประตูที่2ให้กับตัวเองในนาทีที่71ครับ โหเนี่ยครับไหลมาตรงนี้ จูดบิลลิงแฮมครับ ได้มาอีก1แอสซิสต์ครับวันนี้ผู้จับบอลจังหวะแรกดีจริงๆครับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ครับ จับแล้วก็ได้ยิงเลยครับไม่ห่างตัวแล้วครับตรงนี้ โอ้โหคิมมิดไปอยู่หลังครับ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยครับลูกแบบนี้ครับทางด้านดอยเออร์ โอ้แทบจะจบแล้วครับในเกมนี้ เหลือเวลาอีกไม่ถึง20นาทีครับ
The opposition look completely stunned.
โคมันมาที่ไดเออร์ครับ เล่นมาที่คิมินแจครับยัดเข้าในมามูเซล่า โคมันยกไปตรงนี้แฮร์รี่เคนมงชงมาก็ยังไม่ผ่าน ครับ มาดริดจะสวนขึ้นมาครับ คามาวิงกา ย้อนคืนมาก่อนครับลูดิเกอร์ ออกขวาไปที่นาโช ฝากมาคาบาคาว
Still
พาขึ้นมาเองครับมีเพื่อนเติมมาตรงนี้โอ้โหเติมมาสวยครับวาเวเด้วนกลับมาตรงนี้ออกขวามาที่คาบาคาวครับข้างในมีจุดขอแล้วคาบาคาวยังไม่ให้ก็ไปโดนแซะตรงนี้ก็เสียบอลครับไม่ได้อะไรครับตรงนี้ ครับนาโชมงชงมาตรงนี้แล้วไปปล่อยกันหมดครับไม่เล่นครับทางด้านมาดริด โคมันฝากมา มุลเลอร์ คามาวิงกา ยกไปตรงนี้ ครับโทมัสมุลเลอร์ เล่นมาที่ไดเออร์แล้วฝากมาที่คิมมินแจ เราไปพลาดตรงนี้โรดิโก้จะรับยังได้บอลอยู่โรดิโก้ ฝากมาวาเวเด้ตรงนี้ ฝาก โอ้โหจะให้ทางโทนี่โค้ดก็ยังลึกมาถึงคามาวิงกาครับและวินิซิอุสจูเนียร์เล่นมาจูดไปลิงซัดด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โหยัง super save ครับทางด้านนอยเออร์โอ้โหเกือบไปครับทางด้านบาเยิร์นมิวนิก บอลยังเข้าท้าโคบัน มูเซียล่าออกซ้ายไปเลยครับแซนาบี้ นาบี้ ไหลมาตรงนี้ มูเซียล่ามีเพื่อนเติมแล้ว มาถึงแซนาบี้ครับยกไปเลยตรงนี้มุลเลอร์จะพยายามโหม่งตรงนี้ก็ยังเคลียร์ไว้ได้ครับ โอ้คามาวิงก้าครับขยันครับตรงนี้ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแล้วครับมาดูว่าจะตีไข่แตกได้ไหมครับในเกมนี้ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับ
Changes here from both sides, in fact.
แล้วก็ คิมมิดครับเปิดเข้าไปตรงนี้มี โกบอลหม่งก็ยังหม่งเตะเคลียร์ไว้ได้ครับลูดิโก้ ไม่เร่งแล้วครับ เล่นมาวินิซิอุสจูเนียร์ออกขวามาครับ คาวาคาว ค่อยๆพาบอลขึ้นมาเองครับ แล้วก็ผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาตรงนี้แหละครับก็เป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับทำได้ครับเปิดบ้านเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไปได้3-0ครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับวันนี้ก็เป็นทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ครับที่ ทำประตู2ประตูให้กับทีมครับ ถ้าชื่นชอบกันไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ